สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาอยู่ที่บ้านสวนนะคะ มาอยู่ที่บ้านสวนนะคะ ก็สวัสดียาม ยามบ่ายๆเนาะอ่ะ พาชมรอบๆสวน สักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อเช้าก็ได้ลง ได้ลงบรรยากาศของบ้านสวนที่ช่องสวนพี่สิรินะคะเป็นบรรยากาศตอนเช้าที่หมอกเยอะๆนะคะ อ่ะละมุดเก็บกินไปแล้วนะคะหนึ่งรอบแล้วก็ได้ประมาณห้าสิบกว่าลูกนะจ๊ะ ตอนนี้มะม่วงก็กำลังจะติดช่อนะจ๊ะ มะนาวก็ดกมากนะคะมะนาวแป้นมะนาวแป้นพิจิตร ติดดอกอีกลูกหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ตอนนี้กำลังติดดอกอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ มี ที่เป็นรุ่น รุ่นที่กำลังจะเริ่มโตเมื่อตอนเดือน ตอนช่วงเดือนธันวาเข้าหน้าหนาวนะคะตอนนี้ก็เก็บกินได้แล้วนะจ๊ะ มะนาวนะคะนี่มะนาวอ่ะ <coughs> นี่ กำลังจะออกดอกอีกรุ่นหนึ่ง จ๊ะเห็นไหมคะ นี่อีกรุ่นหนึ่ง จ้า นะกำลังติดดอก เดี๋ยวก็ ดอกมันสวยมากเลยนะเพื่อนๆเนาะเนี่ย เออสวยจริงๆดูดินี่อีกลูกหนึ่ง นี่อันนี้เก็บกินได้ละ รุ่นรุ่นนี้จะลูกน้อยหน่อยลูกย่อมลงเพราะว่า เออ คือเป็นช่วงที่มะนาวไม่ได้ไม่ได้น้ำเต็มที่เนาะเพราะว่าช่วงหน้าฝนลูกจะใหญ่นะ มะนาวแป้นพิจิตรนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยกินได้แล้วแก่แล้ว นะแก่แล้ว อันนี้ก็แก่โพดแล้ว เหลืองแล้วนะจ๊ะ เยอะ นะ ก็ไม่ต้องไม่คือว่าไม่มีต้นเดียวก็ไม่ต้องไม่ต้องซื้อกินแล้วเพื่อน เนี่ย ลูกใหญ่นะแป้นพิจิตร อันนี้พันธุ์ใหญ่ ค่ะ ก็เนี่ยกำลังติดดอกอีกรุ่นหนึ่ง กำลังติดดอกอีก เยอะมากติดติดรุ่นนี้เยอะเดี๋ยวก็วันนี้พี่สิริก็จะพาเพื่อนๆมา วันนี้เนาะชมสวนเสร็จแล้วเดี๋ยวพาพาเพื่อนไปทำตัวจุลินทรีย์เนาะพี่สิริจะพาเพื่อนทำ จุลินทรีย์นี่ นะมารดน้ำผักกันนะจ๊ะ วันนี้ที่ที่พี่สิริจะทำก็คือ ตัวตัวที่สำหรับที่จะเอาไปฉีด ฉีดขั้วดอกเนาะไม่ให้ดอกร่วงนะคะเพราะว่าพริก พริกก็ติดนะพริกพริกเนี่ย พริกกะเหรี่ยงกำลังกำลังติดดอกเยอะมากซึ่ง เอ่อวันนี้พี่สิริจะพาพาเพื่อนๆทำสูตรนี้ก่อน สูตรที่ฉีดเร่ง ให้ขั้วให้ขั้วดอกเหนียวไม่ให้ดอกร่วงนะคะเร่งติดติดลูกนะให้ให้ลูกดกนะคะคือไปเพิ่มอาหารไปเพิ่มอาหารใช้ ใช้ตัวจุลินทรีย์จุลินทรีย์ของเอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็มีจุลินทรีย์ของเอ่อถั่ว ถั่วธัญพืชถั่วถั่วที่พี่สิริเคยทำคลิปนะว่าทำปุ๋ยยูเรีย นะเป็นสูตรปุ๋ยยูเรียจากเมล็ดธัญพืชแล้วก็ถั่วเนี่ยนะคะนี่นี่คือในถังนี้เลยเนี่ยนะจ๊ะนี่ พี่สิริกรองน้ำมาแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยพี่สิริก็จะมาใช้ตัวเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ชูรสเนี่ยนี่คือสูตรสูตรนี้ทั้งหมดที่ไปไปทำให้เอ่อขั้วดอกเหนียวดอกไม่ร่วงทำให้ผลิตผลติดลูกนะติดลูก ก็ ทำให้เอ่อ ต้นพืชพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพริกมะนาวนะคะมะเขือที่กำลังติดดอกอยู่ณขณะนี้ก็จะได้ติดลูกติดลูกดกนะคะขั้วขั้วดอกเหนียวดอกไม่ร่วงมันก็ติดลูกนะคะติดลูกออกเป็นลูกเป็นผลให้เราได้เก็บกินนะคะเนี่ยนี้พี่สิจะใช้ทั้งหมดนี้เลยนะทั้งหมดนี้นะคะก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะก็จะมาดูวิธีการทำพี่สิริเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมี ต่อจากคลิปนี้เป็น อี พี ต่อไปก็คือวิธีการเอานำไปฉีดเนาะนำนำไปฉีดนำไปฉีดเอ่อดอก ดอกของพริกเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะตอนนี้คือพี่สิริกลับมาอยู่ที่บ้านสวนพริกกะเหรี่ยงติดดอกแล้วแล้วก็มะเขือมะเขือที่อันนี้ไปแค่เดือนเดียวนะคะกลับมาเนี่ยมะเขือติดดอกติดดอกออกลูกแล้วนะคะเพื่อนนะเพราะว่าถ้าดูคลิปถ้ากลับไปดูคลิปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยต้นมะเขือของพี่สิริเนี่ยต้นต้นแค่เอ่อประมาณห้านิ้วเนี่ยเท่าฝ่ามือพี่สิริเนี่ย นะแต่ตอนเนี้ย พี่ต้นมะเขือของพี่สิริเนี่ยตอนนี้ติดดอกออกลูกแล้วนะคะติดดอกออกลูกแล้วแล้วก็ จบจากวิธีการทำคลิปนี้เดี๋ยวพี่สิริก็จะมี อี พี ต่อไปที่จะไปอัปเดตพืชผักให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่พี่สิริทำเองเนี่ยพืชผักผลผลิตในสวนของพี่สิริติดดอกออกผลและเก็บกินได้เร็วจริงๆนะคะภายในภายในระยะเวลาแค่เอ่อหนึ่งเดือนนะสามสามอาทิตย์ประมาณสามอาทิตย์ก็พืชผักของพี่สิริก็ เอ่อติดดอกออกผลเก็บกินลูกได้แล้วนะจ๊ะฮะอันนี้คืออันนี้เรื่องจริงที่เอ่อใครบอกว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ทันไม่ทันกินหรอกนะอันนี้ เขาต้องเปลี่ยนนะพี่สิริก็จะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าให้ให้เปลี่ยนนะให้เปลี่ยนวิถีความคิด ต้องต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนความคิดเราก่อนนะก่อนที่เราจะเป็นชาวเกษตรอินทรีย์ถ้ายังยึดติดนะถ้าเพื่อนๆยังยึดติดทำเกษตรเพื่อจะไปพึ่งพา ปุ๋ยที่ราคาแพงๆนะคะปุ๋ยที่อยู่ในประเทศไทยที่เป็นปุ๋ยในท้องตลาดเนี่ยเป็น เอ่อปุ๋ยวัตถุเคมีที่นำเข้ามานะคะเพื่อนนำเข้ามาจากต่างประเทศมันก็เลยกลายเป็นว่า มีมูลค่าสูงนะคะจริงๆมันก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าคือจากพ่อค้าคนกลางก็ต้องอัพราคาขึ้นให้มันได้กำไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้คิดกำไรแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนต้องให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะผู้ค้านะคะต้องคิดว่าให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้บริโภคชาวเกษตรเนี่ยเราทำผลผลิตจากจากพืชสวนเราอะเราก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนลงทุนไปแล้วได้มาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราไปซื้อปุ๋ยที่เขาค้ากำไรถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำเราจะทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อไปให้พ่อค้าคนกลางรวยใช่ไหมรวยแต่เรา เราชาวเกษตร ไม่ไม่มีไม่มีเงิน ต้องกู้ทุกปีเลยกู้ยืมสิ่งที่พึ่งพาได้คือธกสซึ่งบางคนตอนนี้ยังไม่เข้าใจระบบของธกสนะคะแต่ว่าพี่สิริจะไม่ไม่ออกสื่อนะคะไปทำความเข้าใจกันเองไปหาข้อมูลหลายๆอย่างไปทำความเข้าใจกันเองนะคะพี่สิริไม่ออกสื่อว่ามันคืออะไรแต่ว่าพี่สิริจะมา อยู่ณตรงนี้คือมาแชร์เพื่อนๆได้รับชมนะคะ คือการเป็นเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรที่พึ่งพาพึ่งพาตัวเองได้นะคะเนี่ยนะคะพี่สิริก็จะทำให้ดูนี่คือปุ๋ยปุ๋ยที่พี่สิริใช้นะคะปุ๋ยที่พี่สิริใช้ใช้อยู่ในสวนของพี่สิริโดยที่ไม่มีสารเคมีนะไม่มีสารไม่มีสารเคมีไม่มียาฉีดยาฉีดพ่นแมลงนะคะแต่ว่าพี่สิริก็ได้เก็บกินผล อยู่ในสวนของพี่สิริโดยที่ เราไม่ต้องไปซื้อจากท้องตลาดมากินแล้วพี่สิริก็ได้กินผัก ได้กินผักที่ปลอดสารเพื่อนๆได้กินผักผลไม้ที่ปลอดสารซึ่ง มันอาจจะไม่ได้เก็บได้ทีละแบบ ร้อยโลนะเพราะว่าพี่สิริเพิ่งมาทำเพื่อปลูกกินเองนะคะปลูกกินเองยังไม่ได้ปลูกเพื่อจำหน่ายนะคะไม่โอ้ไม่ได้เพื่อจำหน่ายไม่ได้เดี๋ยวโดนหลายๆคดี <coughs> ไม่ได้ปลูกเพื่อเพื่อไปเป็นพืชทุเป็นพืชเศรษฐกิจ หรือเพื่อเพื่อไปขายนะคะคือพี่สิริทำเพื่อทำเพื่อปลูกกินเองนะคะปลูกกินเองนะคะก็ยังกินอยู่ในครัวเรือน คืออย่างเหลือเราก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะแบ่งแบ่งปัน เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เรานะคะเพราะว่าเรากินไม่ทันใช่ไหมเราก็แบ่งปันไปเมื่อแบ่งปันจนเหลือเราถึงขายนะคะเราถึงขายเพื่อนๆนะ นะ ก็อันนี้ก็ ต้องมาแชร์ต้องมาแชร์บอกเพื่อนๆนะเพราะว่า บางทีพี่สิริก็ไปเจอหลายๆคนนะคะอันนี้มาระบายให้เพื่อนเพื่อนๆฟังนะเพื่อนๆฟังก็ขออภัยนะคะคือเอาเป็นว่า ไป ก็ได้ยินหลายๆข้อมูลนะคะบางคนก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจกับการเป็นเกษตรอินทรีย์เท่าไหร่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะเพื่อนเนาะ อ่ะวันนี้อาจจะ พูดมากมายก่ายกองนะขออภัยกับเพื่อนๆเนาะพี่สิริที่พูดพูดมากมายนะ แต่ว่าก็อยากแชร์เพื่อนๆได้รับชมนะคะอันนี้คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนดูจุลินทรีย์ ของพี่สิริน้ำซาวข้าวอันนี้หนึ่งเดือนที่พี่สิริทำเอาไว้นะนี่ พี่สิริก็จะนำกลับมาใช้ให้เพื่อนๆดูนะจุลินทรีย์เดินเยอะมากเพื่อนๆดูสิคะเห็นไหมคะ อืม มีประโยชน์มากมายนะคะจุลินทรีย์ขวดนี้นี่ ขวดนี้ก็คือครึ่งลิตรนะแต่พี่สิริใช้ไม่หมด ใช้ประมาณนี้เพราะว่าพี่สิริมีน้ำ มีน้ำเตรียมอยู่ในถังเนี่ย เนี่ย เพราะว่าวันนี้จะใช้ฉีดพ่น ถังนี้ยี่สิบลิตรเพื่อนๆนะ ยี่สิบลิตร อ่ะ ก็ จะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวในถังนี้เนี่ยเป็น ตัวปุ๋ยสูตรยูเรียของธัญพืชนะคะเนี่ย นี่พี่สิริผสมลงไปก่อน เห็นไหมคะ <coughs> เพื่อนๆจะเห็นว่ามีมีเศษของกากถั่วเนาะ <coughs> ตอนนี้แดดร้อนมาก ก็เลยพาเพื่อนลงสวนยังไม่ได้เนาะ เดี๋ยวตอนเย็นพี่สิริก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อไปเดิน อัพอีกคลิปหนึ่งเพื่อให้เพื่อนเห็นพัฒนาการของ <coughs> ต้นพริกที่ต้นพริกกะเหรี่ยงที่พี่ปลูกเอาไว้นะ ติดดอกติดดอกเยอะมากเลยเพื่อนติดเยอะมากนะคะแล้วก็มีพริกขี้หนูเนาะมีพริกขี้หนูที่พี่สิริก็ <coughs> เอามาปลูกไว้ ปลูกแบบพึ่งพากับต้น ต้นขนุนมั่งนะต้นมะกรูดบ้างคือแบบพึ่งพาพึ่งพากันนะคะปลูกทั้ง อืมเรียกว่าเหมือนเป็นการปลูกปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะคะที่พี่สิรินำมาใช้ จาก โครงการโคกหนองนา อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ แต่วันนี้นี่คือครั้งแรกที่พี่สิริทำได้เป็นสีเขียวนะเพื่อนเนาะ ก็ไม่รู้ทำไมถึงเป็นสีเขียวเพราะว่าทำไว้อันนี้พี่สิริทำมาไว้ตั้งเดือนหนึ่งนะนี่ มันไม่เคยเป็นสีเขียวเลยแต่วันนี้พี่สิริทำออกมาได้เป็นสีเขียวก็ก็โอเคนะสีแดงหรือสีเขียวก็เหมือนกันนะคะประโยชน์เหมือนกันนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาดูแล้วประโยชน์มันยังไงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ก็เข้าไปดูนะคะเข้าไปเสิร์ชที่ช่อง เอ่อของลุงกูนี่อันนี้พี่สิริใช้ เครื่องดื่มชูกำลัง เนี่ยนะพี่สิริใช้ประมาณครึ่งถ้วยตวง เข้าไปเสิร์ชที่ ช่องของลุงกูนะลุงกู Google นะคะ <coughs> ประโยชน์ของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำอะไรได้บ้างนะคะ อ่ะอันนี้พี่สีก็มีผงชูรสนะใช้ผงชูรสด้วย นะคะในผงชูรสเนี่ยจะไปเร่ง ขยายการแตกยอดแตกใบนะทำให้ เพิ่มมวลและธาตุสารอาหารนะให้ ดอก ติดดอกแล้วเนี่ยทำให้ดอกเนี่ย เอ่อ มีความสมบูรณ์นะจะได้ติดลูกออกลูกออกผลนะคะให้เราได้เก็บกิน นี่สูตรขั้วเหนียวของพี่สิริ ดอกไม่ร่วงนะคะดอกไม่ร่วง นะ ใส่ผสมน้ำลงไป นะนี่ยี่สิบลิตร ลดลาดก็ได้หรือว่าฉีดพ่นก็ได้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ นี่ มาสวัสดีพี่ต้อมเลย นี่เป็นมะนาวของช่องพี่ต้อมนะคะมะนาวแป้นชดาพร อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่สิริก็พาเพื่อนมา เนี่ยมาอัปเดตเนาะมาอัปเดต พืชพันธุ์ผล ที่อยู่ในสวนแล้วก็ทำปุ๋ย <coughs> ปุ๋ยจุลินทรีย์ที่พี่สิริทำเอาไว้นะจ๊ะนี่ อันนี้พี่สิริจะให้เพื่อนๆดู เผือก ใครที่ติดตามช่องพี่สิริเนาะก็คงจะจำต้นเผือกต้นนี้ได้นะ เป็นเผือกฝากเลี้ยง <coughs> โอ้ยขออภัยนะเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ ดูหัวเผือกพี่สิริ ปะโถปะถังเห็นไหมคะเพื่อน นี่ นี่แล้วก็มีไหลอันนี้อีกแยกไป นี่ นะ อันนี้ อันนี้พี่ สิริจะกบไว้ก่อนเนาะ ยังกินอันนี้ยังเก็บเก็บเกี่ยวไม่ได้ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่ามันจะหัวมันจะ ได้ใหญ่ขนาดไหนนะ เพราะว่า <coughs> ตรงเนี้ย ได้ธาตุสารอาหารมันสมบูรณ์นะเพื่อนๆนะ นี่ฝากมะม่วงเลี้ยง นะกบไว้ แล้ว วันนี้นะคะนี่กบไว้ พี่สิริก็จะเอา เอาอี ไอตัวนี้ จุลินทรีย์เนี่ย ตัวนี้นะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยสูตรเข้มข้นเนี่ย พี่สิริก็จะเอามาลดราดเอาแบบเพียวๆนะเพื่อนเนาะนี่ เพียวๆนะคะ นี่จ้ะเพียวๆเลยนี่ อันนี้น้ำหนึ่งลิตร น้ำที่เป็น น้ำหมักที่พี่สิริหมัก ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งลิตร แล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็น น้ำจุลินทรีย์ พี่สิริลดลาดลงไปเลยเพื่อนเร่งให้หัวใหญ่นะ เพิ่มมวลจุลินทรีย์และธาตุสารอาหารให้กับเขา เผือกจะได้หัวใหญ่ๆเพื่อนเนี่ย หัวใหญ่นะเนี่ย ดูแล้วจะใหญ่ จะดูดูว่าจะ ได้เป็นหัวละกิโลไหมนะคะเพื่อนๆถ้าเผือกต้นนี้ ที่พี่สิริปลูกเนี่ยนะ สูตรดินตรงเนี้ยพี่สิริทำ ทำไว้แบบ คือสมบูรณ์มากอะ่ะ มันมีทั้ง วัชพืช แล้วก็ลำนะคะ ขี้วัวนะคะลำขี้วัวแล้วก็มีไตรโคเดอร์มาจาก จากข้าวนะคะเพราะว่า ข้าวข้าวเป็นข้าวเม่าเนาะ ที่พี่สิริ เอ่อเอามาแล้วก็ลองเอาไปทำ เชื้อไตรโคเดอร์มาดูนะแล้วก็เอามาผสมกับดินขุยไผ่เพื่อนๆนะ แล้วเอามาบำรุงต้นมะม่วงเสร็จแล้วก็มาฝากเผือกเลี้ยงปรากฏว่าไอ้เผือกต้นนี้ต้นใหญ่มาก ตอนแรกนึกว่างามจะลืมหัวแต่ไม่ใช่ตอนนี้ลงหัวแล้ว นะเดี๋ยวพี่สิริจะมาอัปเดตอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่ายาวมาก สิบห้าสิบหก นาทีละ นะเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ ก็พี่สิริจะไปอัปเดตให้เพื่อนดูว่าทั้งต้นพริกต้นมะเขือ นะคะที่พี่สิริได้ทิ้งไปนะ แล้วก็ที่ได้ปลูกเอาไว้ที่บ้านสวนเนี่ยนะแล้วกลับมาตอนนี้ก็คือประมาณ ก็หนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนเราก็จะมาดูเนาะ ว่าเขาติดดอกออกผลเยอะขนาดไหนนะคะเพื่อนติดตามชมนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า